ดูเจ้ากระแตน้อยเต้นวอยวอยว่องไวช่างจำใส ร่าเริงเสียจริง จับกิ่งโนนก็มากิ่งนี้จับกิ่งนี้ก็ไปกิ่งนั้นโลดกระชันไปมาตามเสียงเพลง
มันเริ่มจากที่ผมนะครับไปที่ ซีเอ็ดบุ๊ก ได้มาเจอหนังสือของ อาอาจารย์นะครับอ่าหนังสือเล่มนี้เล่มที่หนึ่ง ผมก็หยิบขึ้นมาดูนะฮะ ซึ่งมันเป็นความตั้งใจผมแล้วในในก่อนที่เจอหนังสือว่าจะทำไงให้ลูกผมได้รู้จักภาษาอังกฤษนะผมก็หยิบมาดู แล้วมาอ่านมันเลยสร้างความบันดาลใจผมว่าผมต้องทำให้ได้ ผมก็เลยเริ่มทำจากจากวันนั้นมาครับอ่านหนังสืออ่านให้มันจบแล้วก็เริ่มทำตามที่ที่สอนในหนังสือ แล้วก็เริ่มมาจนถึงปัจจุบันหนังสือเล่มที่สอง
อืมได้ครับคือ ผม จบแค่ม หก นะครับ แต่มีความพยายามเนาะคือพยายามศึกษาเรื่องการออกเสียงบ้าง อืม การขึ้นเสียงสูงต่ำของฝรั่งนะครับ ก็คือใช้ได้ผลพอสมควรสำหรับเด็กซึ่งตอนนี้ผมมีลูกเอ่ออายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน จริงๆเขาเริ่มพูดตั้งแต่สี่ห้าเดือน แต่พูดเป็นภาษาไทย แล้วทีนี้เราก็พยายามพูดภาษาอังกฤษกับเขา เขาก็เลียนเสียงเราโดยที่เอ่อ ออกสำเนียงไทยอะครับเช่นคำว่า ant เราออกเสียงมีเสียงท้ายคือ ant แต่ตอนนั้นเขาก็ยังพูดไม่ได้เขาก็ ant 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 ไม่มีเสียงท้าย สักวันหนึ่งผมสอนได้สัก สามสี่ เดือนครับเอ่อลูกเริ่มออกเสียงท้ายคือ ant หรือบางครั้งเขาก็ออกผิดบ้าง ants หรือ หรือแล้วแต่เขาซึ่งคือเขาพยายามเนาะดังนั้นผมว่า เอ่อสอนได้แน่นอนครับแต่ว่าคือเราต้องออกเสียงให้ชัดให้เคลียร์ให้เขาเลียนแบบ ให้ได้ครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ย ผมเองก็มีมีลูกสองคน จากปัญจากระบบการเรียนที่เป็นแบบเก่าๆ นะครับที่ว่าที่ว่าตัวเองเคยเจอมาตอนนี้ปรับเปลี่ยนแล้วครับก็คือว่าผมมีแนวแนวโน้มที่จะทำโฮมสกูลเองครับก็คือว่าจะจะจะสอนลูกที่บ้าน นะครับ ก็ ส่วนโรงเรียนคงคงคงไม่ได้ฝากอะไรอยากให้เขา อะไรอะ ทำยังไงก็ได้หาวิธีการที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถพูดได้อะครับครับผม ถ้าถ้าถ้าเราพูดจากความรู้สึกเนี่ยเราจะจำได้ เราจะจำได้เราเราเราจะเข้าใจ มันมันออกมาเลยอะครับมันออกมาเลยผมชอบสอนคณิตศาสตร์เพราะว่าคณิตศาสตร์มันมีกฎอยู่นิดเดียว สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือว่าเราเราเอากฎมาประยุกต์ใช้ ผมก็ว่าภาษากันเอ่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คงจะเหมือนกันหมายถึงว่าพอเราเข้าใจเนี่ยเราก็ต้องใช้ความรู้สึกนะครับตอนนี้ก็คือในการเรียนคณิตศาสตร์ผมก็ใช้ให้ให้เด็กเข้าใจความรู้สึก
เช้าไม่ ซึมเศร้าเศร้าใจไม่หลับไหลล่วงเลยสักครา กระแตน้อยเจ้ากระแตน้อยเต้นวอยวอยออกกำลัง ฟังสิฟัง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 เสียงมัน